โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
โรแมนติกกับระทึกขวัญ โรแมนติก โรแมนติก พี่หนูกำลังจะตาย
อะไรนะครับ
กำลังจะตายไปฉีดยาหน่อยได้ไหม
เอาทำไมหนังสือพี่มันหนักเหรอ
ฉีดยาหน่อย
มาครับ
พี่นั่นแหละทำหนูปาใส่หนูอยู่นั่น
อนิเมะ
อะไร
อนิเมะ เรื่องไหนแล้วอ่ะ
โรแมนติกกับระทึกขวัญ
อ๋อโรแมนติกหรือ ระทึกขวัญเหรอ
อ่ะพี่นับ
หนึ่งสองสามโรแมนติก
ระทึกขวัญ อาต่อ บี
ระทึกขวัญนี่คือ อ๋อ
ผีอะผี
ก็คือจริงๆชอบเออ
ผีกับโรแมนติก
นั่นแหละ โอเคโรแมนติกโรแมนติก
แบบ
เลือกสองอย่างไม่ได้ ต่อ นอนเตียงดีกว่านอนเตียง
โอ้อะไรเนี่ยอ่านเว็บตูนอะไรเนี่ย
อ่านเว็บตูนอะไรอ่ะ อะไรคืออ่านเว็บตูน
มันเขียนอ่านเว็บตูนกับฟังเพลงแคท พี่เลือกอะไร อ่านเว็บตูนกับฟังเพลงแคท
ฟังเพลงแคท
อืมหนูก็เลือกฟังเพลงแคทเหมือนกันอะ
ฟังเพลงแคทดิ
ต่อไป ซีรีส์เกาหลีกับละครไทย ใช่ไหม ต้องเลือกนะ ใช่ไหมซีรีส์เกาหลีกับละครไทย หนึ่งสองสามละครไทย <laughs> พี่ เอาไม่เลือก
เกาหลีไง
ไม่เห็นพูดเลย
พี่พี่ พี่กระซิบ
เออต่อไป ดูเกมโชว์กับฟังสัมภาษณ์ อืมดูเกมโชว์ หนึ่งหนูคิดแล้ว อ่ะได้ละดูเกมโชว์กับฟังสัมภาษณ์นะ หนึ่งสองสามดูเกมโชว์
ฟังสัมภาษณ์
ต่อไป ดูไลฟ์กับรอ rerun ใช่ไหม
รอ รอเรียอ๋อฮะ
ดูไลฟ์กับรอ rerun ก็คือเหมือนดูย้อนหลังกับ
อ๋อโอเค
ดูไลฟ์สดอะ
โอเค
หนึ่งสองสามดูไลฟ์
รอดูดูไลฟ์
อะไรเมื่อกี้รอจะรอดู rerun อะพี่
รอไลฟ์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 พี่พูดผิดจริง
แต่เตียงโรงพยาบาลก็มีเยอะนะ
ก็จะได้ยินชัดๆไงครับ
อืม ต่อไป หนังเก่าย้อนวัยกับหนังใหม่ หนังใหม่ทันกระแส หนังเก่าย้อนวัยกับหนังใหม่ทันกระแส ใช่ไหม คิดได้ยัง
หนังเก่าย้อนวัยกับหนังใหม่ทันกระแส
อืม
อ่ะฮะ
หนึ่งสองสามหนังใหม่ทัน
หนังเก่าย้อนวัย
กระแส ตอบไม่ตรงสักข้อเลยอ่ะพี่เขียว มาต่อไป ดูสอนออกกำลังกายกับดูวิธีทำข้าวทำกับข้าว ใช่ไหม ก็คือดูสอนออกกำลังกายไม่ได้ไม่ได้ต้องเลือกอันเดียว
อ่าฮะ สองอย่างได้ไหมอันเนี้ย
อ่ะ ดูสอนออกกำลังกายกับดูวิธีทำกับข้าวนะ
คิดไม่ออกอ่ะมันทั้งสองอย่างอ่ะ
เลือกได้หนังไม่เรื่องเลือกอันหนึ่งอันไหนมากกว่า
โอเค
ได้ยัง
โอเค
หนึ่งสองสามดู
ดูกับข้าว
วิธีทำกับข้าว
ตรงอยู่แหละ
ไม่ตรงเลย มาต่อ ช็อกโกแลตกับลูกอมนะ
โอเค
ช็อกโกแลตกับลูกอม
หนูถามไหม
เลือกได้ยัง
เลือกได้แล้วอ่ะ
หนึ่งสองสามช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
แอปเปิ้ลกับส้ม พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
หนึ่งสองสามส้ม
แอปเปิล
ต่อไป น้ำอัดลมกับเครื่องดื่มเกลือแร่ เครื่องดื่มเกลือแร่เป็นยังไงสปอนเซอร์อย่างนี้เหรอคะ
เกลือแร่เหรอ
ใช่ไหม
น่าจะใช่มั้ง
โอเคหนึ่งสองสามน้ำอัดลม
น้ำอารมณ์
ต่อไปหวานกับเปรี้ยว หวานกับเปรี้ยว
สองอย่าง
ไม่ต้องอันเดียว
โอเค
เลือกได้ยัง หนึ่งสองสามหวาน
หวาน
วาดบันทึกประจำวันกับเขียนบันทึกประจำวัน วาดกับเขียนโอเคไหม
วาดกับเขียนเหรอโอเค
หนึ่งสองสามเขียน
วาด
ต่อไป ถ่ายรูปเฉยๆกับถ่ายรูปให้คนอื่น ถ่ายรูป
ถ่ายรูปเฉยๆหรือถ่ายรูปให้คนอื่น
คืออะไรอ๋อถ่ายรูปตัวเองเฉยๆหรือว่าส่งให้คนอื่นนี่เหรอ อ่ะ
อ๋อ
ถ่ายรูปเก็บไว้เฉยๆไงกับถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้คนอื่น หรือเปล่าวะ อะไรอะหนู
พี่จะรู้ไหมเนี่ย
ถ่ายรูปเฉยๆกับถ่ายรูปให้คนอื่นหรือเราต้องเป็นคนไปถ่ายรูปให้เขาหรือเราถ่ายรูปของเราเองเหรอ
เปลี่ยนไหม
เออเปลี่ยนอันนี้ไม่ได้ทำช่างมัน ทำไมกระโดดเชือกกับวิ่ง
โอเค
หนึ่งสองสามกระโดดเชือก
หนึ่งสอง วิ่ง
ทะเลกับภูเขา
หนึ่งสองสามภูเขา
ทำไมนับเองแล้วอ่ะ หนูเอาภูเขาด้วย ต่อไปท่องเที่ยวกับนอนหลับ เที่ยวกับหลับเหรอ นี่นะเลือกยากอ่ะ
เที่ยวกับนอนหลับเหรอ เที่ยวกับนอนหลับโอเค
อืม หนึ่งเลือกก่อน โอเคได้ละ พี่เขียวนับ
หนึ่งสองสามหลับ
เที่ยว สวนสนุกกับพิพิธพิพิธภัณฑ์
หนึ่งสองสามพิพิธภัณฑ์
สวนสนุก ต่อไปผมตรงกับผมลอน
หนึ่งสองสาม
ผมลอน
ผมตรง
กลางคืนกับกลางวัน
หนึ่งสองสามกลางคืน
กลางคืน โทรศัพท์กับคอมพิวเตอร์ แล้วนี่นี่หนูถึงนึกก่อนหนูค่ะนึกก่อนเลยด้วยนะ
หนึ่ง
นี่นะ
หนึ่ง
เดี๋ยว
สอง
นึกไม่ได้
สามคอมพิวเตอร์
เอาโทรศัพท์ก็ได้ ต่อไปส่งข้อความหรือโทรหา
หนึ่ง สอง สามโทรหา
โทรหา หมาหรือแมวข้อสุดท้าย พี่เขียวนับ
หนึ่งสอง สามหนู
แมว ฮะ อะไรคะ เมื่อกี้อะไรนะ หมาหรือแมว
หนู
หนูให้เลือกหมากับแมว หมาหรือแมว พี่มีหนูด้วยซ้ำ
หนูไง
หมากับแมวเลือกหนูเฉย
แมวครับแมว แล้วหนูเลือกอะไรเอาใหม่หนึ่งสองสาม
แมว
พี่ก็แมว